อันนี้ครับที่หมอบอกไปนะวันนี้หมอจะมีแบบทดสอบนะครับเป็นแบบประเมินความเสี่ยงของคนไทยนะเป็นการศึกษาในข้อมูลคนไทยครับว่าเรามีโอกาสเป็นเบาหวานในอนาคตในอีกสิบสองปีข้างหน้ามากน้อยแค่ไหนรบกวนทุกคนนะครับที่ฟังผ่าน Facebook Live อยู่นะครับลองหยิบกระดาษเครื่องคิดเลขนะครับเราขึ้นมาคำนวณความเสี่ยงตัวเองดูนะครับว่าเราเองเนี่ยเสี่ยงเป็นเบาหวานมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะมาดูกันนะครับคนเป็นเบาหวานนะครับก็จะมีเสี่ยงคือหนึ่งอายุมากนะครับตอนนี้ระหว่างนี้ไปหาอุปกรณ์ก่อนนะหมอไปเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวจะมีแบบให้ทำนะฮะคนที่อายุมากนะครับแนะนำว่าคนที่อายุเกินสามสิบห้าปีขึ้นไปทุกคนนะฮะควรจะมีการไปเจาะเลือดเช็คเบาหวานบ้างอย่างน้อยทุก หนึ่งถึงสาม ปีนะครับในคนที่มีประวัติพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวเครือญาติเป็นเบาหวานนะฮะควรจะไปเช็คเพราะเสี่ยงเป็นเบาหวานในคนที่อ้วนน้ำหนักเกินรอบเอวเกินถือว่าเสี่ยงเป็นเบาหวานคนที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์หรือมีประวัติว่าคลอดบุตรมาแล้วบุตรน้ำหนักเกินสี่กิโลกรัมถือเป็นความเสี่ยงโรคเบาหวานคนที่ปีก่อนๆเคยมาเจาะตรวจเลือดแล้วระหว่างอดอาหารมาเนี่ยน้ำตาลมันเกินกว่าค่าปกติคนปกติมาเจาะเลือดเวลาอดน้ำอดอาหารมานะครับค่าน้ำตาลต้องไม่เกินหนึ่งร้อยเบาหวานเนี่ยเอาที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกขึ้นไปนั่นหมายความว่าระหว่างหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเรียกว่ากลุ่มเสี่ยงงั้นคนที่เจาะเลือดได้หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่แหละครับจำเป็นต้องไปติดตามดูนะว่าเป็นเบาหวานหรือยังแนะนำว่าต้องเจาะตรวจเลือดทุกปีเพื่อจะดูว่าปีต่อไปเนี่ยเป็นเบาหวานแล้วหรือเปล่าคนที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงคนที่มีไขมันในเลือดสูงคนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดคนที่เป็นโรคถุงน้ำรังไข่อันนี้คือบุคคลที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานและคนที่ทำแบบทดสอบแล้วพบว่ามีความเสี่ยงสูงจะเป็นเบาหวานจำเป็นต้องมีการติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด